ข่าวประจำรายการเป็นข่าวที่ขาดหายไปในประเทศไทย พี่น้อง เปิดคลิปแล้วช่วยกรุณา กดไลค์ด้วยก่อนนะครับ เปิดดูแล้วกดไลค์ก่อนเดี๋ยวลืมครับเพื่อจะให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพราะกลไกของระบบ YouTube มันจะทำให้คลิปของเรานี้กระจายตัวออกไปอีก ข่าวประจำรายการวันนี้บอกให้เห็นว่า โควิดยังเฟะ นี่ข่าวล่าสุดครับ ไปรษณีย์บางซื่อ พนักงานติดโควิดสิบแปดคนรวดเลยครับ จริงๆมันมีที่อื่นอีกนะครับ แต่นี่ผมไม่ไม่มีปัญญาที่จะมานั่งรายงานให้ท่านตลอดเวลาเพราะผมไม่ใช่สบค เพียงแต่ว่าจะนำเรื่องนี้ชี้ให้ท่านเห็นว่า วันนี้มันเฟะขนาดนี้ แล้วดูไอ้ยุทธสิครับ บอกว่าจะเปิดประเทศ ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันหนังสือพิมพ์ลงทุกฉบับ ทั้งไทยรัฐเดลีนิว มติชนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะเปิดประเทศแล้วเอาเลย ไอ้ยุทธมาบอกต้องแลก ไม่รู้มันจะแลกอะไรของมันนะ นี่ข่าวสดบอกไม่ต้องรอฉีดครบสองเข็มเริ่มตุลาคมนี้ ประยุทธ์จะเปิดประเทศแล้วอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันอีกกี่วันนะ สาม สี่เดือน เป็นไปได้ยังไงไอ้ยุทธ ใครเชื่อมันเนี่ยผมท่านเชื่อเหรอ ก็วันนี้ก็เห็นว่าวัคซีนยังขาดยังไม่ครบเลยครับ ไอ้ที่บอกจะซื้อมาเท่านั้นเท่านี้มึงพูดมาหลายรอบแล้วไอ้ยุทธ แล้ววันนี้วัคซีนที่ใช้เนี่ย ก็เป็นวัคซีนที่ไม่สามารถจะ คุมโควิดได้ทั้งหมดนี่ยังไม่พูดถึงสายพันธุ์ต่างๆที่จะเข้ามาหรืออย่างที่สายพันธุ์อินเดียที่แอสตราเซเนกาก็เอาไม่อยู่ ย้อนหลังกลับไปนิดหนึ่งสั้นๆเมื่อต้นปีที่แล้วจำได้ไหมครับตอนที่ไอ้ ที่อู่ฮั่นกำลังระบาดโรคโควิดยังไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่ได้เรียกชื่อใหม่เขาเรียกโรคอู่ฮั่น สหประชาชาติยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นโควิดนะตอนนั้นน่ะ ไอ้ยุทธก็บอก โอ้ยไข้ กระจอก แล้วก็เปิดรับจีนเข้ามาเต็มที่เลย นายกเทศมนตรีเมืองอู่ฮั่นยอมรับ ว่า คนจีนได้มาต่างประเทศมากที่สุดคือประเทศไทยครับ เป็นยังไงครับ แล้วนั่นคือจุดเริ่มต้นของอายุธเปิดประเทศไม่ยอมปิดประเทศตอนนั้น ไอ้วันที่ควรจะปิดมึงไม่ปิด ไอ้วันที่ยังต้องปิดอยู่มึงดันจะเปิด ไอ้วันที่ควรจะปิดไม่ปิดก็ไปรับคนจีนมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว ผมเคยเอาหลักฐานที่รายงานท่าน ตัวเลข จี ดี พี โตขึ้นพรวดเลยครับ เพราะจีนไหลพลัก แต่หนีหนีไข้ โควิดหรืออู่ฮั่นในเวลานั้นมาเมืองไทยก่อน หนีร้อน มาพึ่งเย็นก็เลยมาทำให้ประเทศไทยร้อนด้วยและวันนี้ไอ้โรคนั้นก็ระบาดไปทั่วประเทศไทย เสร็จเรียบร้อย วัน หลังจากที่เข้ามาแล้ว ไอ้ยุทธก็ไม่ได้เตรียมการอะไรก็ไปปิดล็อกดาวน์กรุงเทพคนในกรุงเทพก็เลยหนีออกต่างจังหวัดเพราะไม่มีเงินช่วยเหลือ ก็กระจายไปทั่วแล้วก็มารอบสองรอบสามอยู่อย่างนี้ครับ แล้ววันนี้ ในอินเดียยังเฟะอยู่ ในชิลีหวนกลับมาใหม่ ใน อเมริกาใต้หลายที่หวนกลับมาใหม่ ยังไม่จบ ในประเทศไทย ก็ยังฉีดวัคซีนไม่ครบ เข็มแรกยังยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ แล้วยาก็ไม่พอ วันนี้คนก็ติดอย่างที่ผมให้ท่านดูเนี่ยว่า ไปรษณีย์ ที่ ไปรษณีย์ที่ที่ บางซื่อติด ตั้งสิบแปดคนต้องต้องปิด กิจการชั่วคราวเลยไปรษณีย์ที่ เอ่อ ที่บางซื่อ เห็นไหม ดังนั้นไอ้สี่เดือนที่มึงจะว่าเนี่ย ถ้าสมมุติมึงเปิดจริงนะ ไม่มีใครมาหรอกครับ คนที่เขายังเขาปลอดภัยอยู่ในประเทศเขาไม่มาหรอก เว้นแต่ประเทศที่เกิดระบาดอย่างหนักแล้วจะหนี อย่างอินเดียอย่างเงี้ย เมื่อเดือนก่อนที่กำลังระบาดหนักๆก็มีเที่ยวบินพิเศษจากอินเดียมาเมืองไทยเห็นไหม จะกลายเป็นช่องทางทำมาหากินได้ง่ายขึ้น ดังนั้นโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย ไอ้ที่อายุบอกจะเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบวันยอมเสี่ยงแลกอนาคต นี่มึงเสี่ยงมากี่รอบแล้วอายุ แล้วมึงรับผิดชอบอะไรบ้าง จนประเทศเละเทะหมดวันนี้คนตาย จากการ ฉีดวัคซีน ก็เป็นหลัก หลายสิบแล้วนะครับ คนตายจากโควิดก็เป็นพันแล้วนะครับ ดังนั้นผมมองว่าถ้าเปิดประเทศจริงในขณะที่ภายในประเทศก็ไม่ไม่พร้อม ไม่เหมือนสิงคโปร์เขานะ เขาสแกนเขาเตรียมการมาแต่ต้นไอ้นี่ เจอโรงงานพ่อ จะผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกาออกผูกขาดในประเทศไทยมันเลยไม่สั่งวัคซีนใครมาเลย แล้ววันนี้ก็สั่งไม่ทันการ ต้องพลิกอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังยังไม่เรียบร้อยยังยังมีปัญหาการกระจายวัคซีน วัคซีนไม่พอเพียงแล้วมันก็บอกว่าฉีดเร็วไปไอ้ดูมันสิ ฉีดเร็วไปเลยไม่มีวัคซีนมาก็มึงไม่มีมึงไม่พอตั้งแต่ต้น เอาละ ตรงนี้เพื่อจะบอกให้ท่านเห็นว่า ถ้ามึงเปิดจริงนี่นะ คนในอเมริกาคนอยู่ในประเทศที่เขา มั่นคงแล้วตอนนี้ เขาก็ไม่มาประเทศไทยหรอก เพราะว่ายังงอมพระรามอยู่ ไอ้ที่จะมาก็คือหนีร้อน มาพึ่งร้อนน้อยกว่า นั่นก็คือเกิดระบาดหนักๆขึ้นที่ไหนอย่างวันนี้ เห็นว่ากำลังระบาดกลับมาที่ประเทศใกล้ๆแล้วนะครับในอาเซียนเรานะอย่างเวียดนามหรืออย่างประเทศ บางประเทศนี่ ในที่สุด เขาก็จะหนีมาในช่องที่เปิดทางคืออย่างอินเดียเงี้ยกำลังเจออย่างหนักเนี่ย ถ้าเขาอยู่ตรงนั้นตายเขาก็หนีมาพึ่งที่นี่ก่อน แต่เขาหารู้ไหมว่าในไทยก็ร้อนเหมือนกันเขาอาจจะรู้แต่ว่าน่าจะร้อนน้อยกว่า จากจุดที่ร้อนมากๆคุณหนีมาพึ่งคลายร้อนก่อนที่นี่ก่อน เท่านั้นเองครับแต่ว่าแน่นอนคุณเอาเชื้อมาอีก รับรองได้ว่า จะพัง ผมยังบอกว่าไอ้กรณีเหตุการณ์อันนี้แหละครับ มันกำลังเป็นจุดเริ่มต้นของการพังทลายของระบบไทย แล้วยิ่งระบบไทยภายในแตกเละ อย่างที่ผมได้ตั้งประเด็นไว้แล้วว่า อาจารย์ปวินกับผมเนี่ย เคยอภิปรายร่วมกันใหม่ๆที่ลอสแองเจลิสตอนที่รัชกาลที่สิบขึ้นครองราชย์ใหม่ๆยังไม่ถึงหกเดือน อาจารย์ประวินก็ไม่มีความหวังกับรัชกาลที่สิบ แต่ผมเองยังมีความหวัง ว่า รัชกาลที่สิบอาจจะขึ้นมาสร้างความปรองดองเพราะผมคิดว่าคนเป็นกษัตริย์นี่มองในแง่และเหตุผลแล้วไม่มีเหตุอื่นครับควรจะต้องสร้างความปรองดองภายในประเทศเพื่อให้แผ่นดินของท่านสงบและท่านจะได้มีบารมีขึ้น นี่คิดอย่างเป็นจริงที่สุดมีเหตุผลที่สุดแต่ผมคิดผิด <laughs> อาจารย์ประวินคิดถูก จนถึงวันนี้สรุปแล้วคือไม่มีทางปรองดอง โดยตัว รัชกาลที่สิบเองเนี่ยแหละครับไม่เอา ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้มากล่าวหาท่านนะ แต่จากข้อเท็จจริงทั้งหมดหนึ่งท่านมีพระราชอำนาจเต็มที่ แต่ท่านไม่สร้างการปรองดอง เราคิดว่าการปรองดองที่ง่ายที่สุดก็วันที่ขึ้นครองราชย์วันที่ สถาปนาเนี่ยแหละครับ โดยหลักการก็จะต้องมีกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อให้แผ่นดินสงบเย็นซะ ที่แตกแยกกันก็กลับมา ดีกันปรากฏว่าเปล่าครับ ยังมีกฎหมายสองมาตรฐานถ้าเป็นเหลืองก็ลงโทษนิดหน่อยอย่างไอ้กปปสเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้เทพเห็นไหม ตกลงโทษนิดเดียวแล้วก็ประกันตัวได้ แต่ของเด็ก คณะราษฎรนี่ กูไม่ประกันเลยขังลืม พันธมิตร ยึดสนามบินยังไม่ฟ้องเลยครับคดีอาญา ดังนั้นวันนี้มันเห็นชัดว่า ผู้ที่มีอำนาจเต็มที่ในประเทศไทยไม่ใช่ยุทธเป็นในหลวง แต่เมื่อในหลวง ไม่ดำเนินการใดๆนี่ผมไม่ได้เรียกร้องท่านนะแล้วแต่ท่านเถอะ แต่ว่า ผมกำลังจะบอกว่าผลแห่งกรรมนี้เนี่ยมันจะตกกับท่านเอง แล้ววันนี้ผมจะเอารูปธรรมผลแห่งกรรม ที่ท่านไม่ยอมสร้างการปรองดอง ไอ้พวกลูกสมุนองค์กรต่างๆก็ยังแจ้งความจับเขาเรื่อยไป ผมได้พูดถึงคราวที่แล้วการแจ้งความ จับเพนกวิน ข้อหา พูดถึงเมียรัชกาลที่สิบคนก่อนนู้น คือยุวธิดา การพูดถึงยุวธิดาอดีตพระพระชายาเนี่ยมันจบไปแล้วเขาหย่ากันไปแล้วจะไปเอาความผิดอะไรเขาอ่ะ ก็ไปเอาความผิดกับเขาอีก ตำรวจก็ต้องทำคดี คุณเพนกวินก็บอกถ้าอย่างนั้นต้องเรียกคุณยุวธิดามาให้การ แล้วก็ตั้งคำถามจะต้องอ้างเป็นพยานตั้งคำถามว่าแล้วไอ้ลูกสี่คนเนี่ยเป็นอะไรถึงถูกในประเทศไม่ ไม่ให้กลับประเทศไทย เอาเป็นเรื่องอีก ผมถึงบอกเนี่ยครับ ผมเลยทำคลิปแยกให้ท่านเห็นท่านไปดูนะในรายละเอียดผมไม่พูดละ สายเหลืองผมบอกว่าสายเหลืองอวย อวยเจ้าไงช่วยแทงเจ้าข้างหลังว่ะ ฟื้นถ่านไฟเก่าดาราสาวดัง คนไม่รู้จักยุวธิดาเลยต้องมารู้จักว่ายุ ยุวธิดาคือใคร วันนั้นผมก็จะพูดให้มันเต็มที่ เอาข้อมูลหลายๆทางมาแต่ว่ามันเวลาไม่พอ วันนี้เลยต้องมาต่อ ปรากฏว่าวันนี้ ข้อความที่ผมจะมาต่อกับท่านเนี่ย เป็นประสบการณ์ และเป็นผลจาก ความแตกแยกกันในประเทศแล้วมีการสนับสนุนให้ไอ้ยุทธมันยึดอำนาจ แล้วนิรโทษกรรมให้มันนะอุ้มมันให้มันมีอำนาจต่อไป แล้วมันก็ไล่บี้อีกฝ่ายหนึ่ง มันก็ยิ่งแตกกันใหญ่นะครับไม่มีใครก็งอมืองอเท้าไม่ไม่มีใครเขาเอาเท้าไปซุกกระเป๋าหรอกครับ เขาก็ต้องสู้กับคุณน่ะ อาจารย์ปวินเป็นอีกคนหนึ่งที่ลี้ภัย แล้วเขาก็สู้ สู้กับอำนาจเผด็จการ แล้วเขาก็แทงถึงจุดเลยคือแทงถึงวังเลย แล้ววันนี้ผลสะเทือนเรื่องนี้ใหญ่มาก หนึ่ง คนหนุ่มสาวฟังคุณอาจารย์ปวิน สอง อาจารย์ปวินเขามีฐานะเป็นอาจารย์ แล้วเขาเดินสายเขาได้รับเชิญในฐานะนักวิชาการอย่างว่าการเป็นนักวิชาการระดับด็อกเตอร์สอนอยู่ที่เกียวโตนี่ไม่ใช่เล็กๆนะตำแหน่งมันมีฐานะ เขาก็เลยเดินสายต่างประเทศได้เขาไปบรรยายหลายที่เขาบรรยายปัญหาความขัดแย้งในประเทศไทย ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่วัง เป็นยังไงครับ สบายดีไหมฮะ <laughs> คนในวังสบายดีไหม ก็อย่างที่ผมบอกไง เมื่อเมื่อวังไม่ไม่ประสงค์จะสร้างความปรองดอง คนที่เจ็บที่สุดคือวังเองนั่นแหละ การที่ทำให้ประชาชนแตกแยกแล้วหวังว่าจะ ให้ประชาชนแตกแยกแล้วฉันจะได้ปกครองได้สบายๆโลกสมัยใหม่มันไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นนะครับ แล้ววันนี้เขาก็เปิดโปงท่านเต็มที่ อาจารย์ปวินได้เขียนข้อความ รายงานใน เอ่อ เฟซบุ๊ก เอ่อ Royalist Marketplace ภาพนี้ท่านเห็นนะครับ อาจารย์ปวินแทนตัวว่าเขาชื่อคุณเย็น ผู้ง่ายเขียนให้มันจูงใจด้วยไงอ่านแล้วมันเข้าใจง่าย แต่เขาก็ใช้มารยาทคือไม่ได้เขียนชื่อจริงๆทั้งหมดแต่อ่านแล้วเข้าใจได้ อาจารย์ปวินแทนตัวว่าคุณเย็น ได้รับเชิญเป็นวิทยากรไปแฉคุณพล เรื่องยึดอำนาจค่ะ คือการรัฐประหารเนี่ยในรัชกาลที่เก้าเนี่ยหลายครั้งเนี่ย ฝรั่งเขาก็สงสัยอยู่แล้วว่าเอ๊ะมันทำไมรัฐประหารได้แล้วทำไมในหลวงเซ็นทุกทีแล้วเราจะบอกเอ้ยเซ็นแล้วไม่เกี่ยวเป็นเพราะว่าในหลวงต้องเซ็นไม่งั้นเดี๋ยวทหารมันจะ กลัวจะเป็นอันตรายทหารจะมาจัดการท่านมันจริงที่ไหนอ่ะทหารมันกลัวกษัตริย์จะตาย นั้นกษัตริย์เซ็นก็คือ ลึกๆคือ สั่งให้ทำฝรั่งเขาเข้าใจอย่างนี้ ดังนั้นอาจารย์ปวินก็ไม่เหนื่อยเลยสิครับ แค่ไปพูดหน่อยเดียวคนก็เข้าใจก็ใส่เหตุผลก็ไปจุบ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  วันนี้ข้อมูลข่าวสารก็เต็มประเทศ ชนิดที่กระทรวงการต่างประเทศไทยก็ไปแก้ข่าวไม่ได้ เพราะเดี๋ยวนี้เสรีภาพในการหาข่าวที่เป็นจริง กระทรวงการต่างประเทศจะไปโต้แย้งก็เชิญไปโต้แย้งสิครับ แต่อธิบายได้ไหมว่าทำไมในหลวงเซ็นชื่อ รับรอง การรัฐประหารทุกครั้ง ตอบได้ไหม อย่าไปตอบนะว่าโอ้ยพระองค์ท่านไม่มีพระราชอำนาจหรอกใครมาท่านกลัวว่าเดี๋ยวทหารจะไปทำร้ายท่านอย่าไปตอบเขาจะเขาจะหัวเราะกันทั้ง ทั้งประเทศ ทั้งกรม <laughs> วันนี้เลยขออนุญาตภาคสอง ผมจะขึ้น หน้านี้ท่านดูนี่ เฟซบุ๊ก อาจารย์ปวิน พูดถึงรักในรอยแค้นตอนที่สิบสี่ เกี่ยวกับ ยุวธิดาพอดี เป็นการต่อจากเรื่องข่าวที่แล้ว เรื่องของยุวธิดานี้ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมีเขียนอยู่ใน King Never King Never Smile ของคุณพอลเฮนรี่ แต่อันนี้มา simplify อาจารย์ปวินก็เอามาเล่าเขียนเป็นภาษา ไทย ที่เคยชี้แจงจากต่างประเทศ ผมจะอ่านให้ท่านฟังนะครับ รักในรอยแค้นตอนที่สิบสี่ อ่านแล้วมันแสบๆคันๆทำให้เรารู้อะไรมากขึ้นอีก นางปอเช่ ถูกถีบออกไปในที่สุด ขออนุญาตแปล ยุวธิดาเนี่ยชื่อเล่นเขาชื่อเบน เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนเนี่ยเขาเรียกหม่อมเบน อย่างที่ผม ให้ท่านดูแล้วเนี่ยนะครับ หม่อมเบน ท่านไปดูคลิปในรายละเอียดเก่าผมก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ ผมไม่เท้าความละเอาเฉพาะของอาจารย์ประวิน อาจารย์คุณอาจารย์ประวินก็เลยเปลี่ยนเป็นนางปอเช่แทนที่เป็นนางเบนน่ะนะ นางปอเช่ถูกถีบออกไปในที่สุด จากนั้นนางก็พาลูกน้อยหอยสัง ทั้งสี่ไปตั้งรกรากที่ฟลอริดา ลูกชายสี่คนอยู่ฟลอริดาเลยครับ และถูกตัดขาดจากเมืองไทยในสายตาของอีแม่ผัวอีปอเช่ คือตัวร้ายที่สุด อันนี้เป็นข้อมูลจริงที่เกิดขึ้นก็คือ ในหลวงและราชินีไม่ชอบ หม่อมเบน ไม่ชอบยุวธิดาในเวลานั้น ในสายตาของอีแม่ผัวอีปอเช่ ท่านอาจจะเข้าใจแล้วนะผมไม่ต้องแปลแล้ว ไม่พอเอ่อในสายตาของอีแม่ผัว อีปอเช่คือตัวร้ายที่สุดและยิ่งมารู้ว่ามันขโมยสร้อยมุก และบลูไดมอนด์ไปด้วยยิ่งโกรธ ด้วยความโกรธนี้นางเลยไฟเขียวลูกชาย ให้แต่งงานกับอีออส <laughs> แหมเรียกแล้วเพราะเลย นักร้องวิลล่าคาเฟ่ของจริงนะฮะ พอเติมพอเต็มปุ๊บออสก็ขอผัว ไปแก้หมัน เพราะปอเช่มันสั่งให้ผัวไปทำหมันก่อนหน้านี้ พอแก้ปุ๊บก็มีลูกปั๊บทันที ด้านน้องถั่ว <laughs> น้องถั่วนี่ปะทูคอหักน่าจะเป็นคนเดียวกันนะ ด้านน้องถั่วช่วงแรก ชีวิตคู่กับชาญชัย ไปกันด้วยดี น่าจะหมายถึงเอ่อ <laughs> ใครสักคนหนึ่งเนาะเอาผมไม่ต้องแปลแล้วนะถ้ารู้ละ แต่เขาใช้ชื่อว่า ไอ้ สามีเธอชื่อชาญชัยจริงๆไม่ใช่นะ ด้านน้องถั่วช่วงแรกชีวิตคู่กับชาญชัยไปกันด้วยดี ทั้งคู่เป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาโลตัส มหาโลตัสคือหลวงตามหาบัว นะฮะ และไปทำบุญบ่อยโดยที่ไม่รู้ว่าการที่สองคนไปไปและนำพุทธศาสนิกชนไปร่วมทำบุญได้มากขึ้น จะเป็นช่องทางให้วัดยักยอก และมีการเก็บสวยที่ยักยอกในรูปของทองคำ นางถั่วมารู้เอาตอนหลังเลยแก้เกมคืนด้วยการยึดทองทั้งหมด หลังจากที่ท่านมหาโลตัสตายห่า ทางด้านการเมืองตอนแรกๆผ่านไปได้สวย เพราะคุณพลยังรักษาอำนาจไว้ได้ และแม้ได้รับผลกระทบจากต้มยำกุ้งแต่ก็รอดพ้นเพราะเอาภาษีของลูกจ้าง มาประกันสำนักงานทรัพย์สินส่วนประธานคือการมาเป็นผู้จัดการใหม่ของหน้าเหลี่ยม นั้นก็ดูไม่มีพิษมีภัย เพราะพี่เหลี่ยมเขาอวยคุณพลทุกวัน แต่ทีนี้พี่เหลี่ยม พี่เหลี่ยมนี่สงสัยจะเป็นทักษิณนะต่างๆแต่ทีนี้พี่เหลี่ยมก็ต้องการสร้างความนิยมเหมือนกันโดยต้องการเอาชนะใจลูกจ้างในต่างจังหวัด วิธีก็คือเอา พวกเครื่องมือสื่อสารต่างๆที่ตัวเองค้าขายอยู่ขนไปแจกอีพวกลูกจ้างจนกลายเป็นนโยบายประชานิยมเป็นที่ถูกอกถูกใจลูกจ้างมาก ตรงนี้แหละที่คุณพลเริ่มเห็นว่าคุณเหลี่ยมเป็นคู่แข่งคนสำคัญ การที่หน้าเหลี่ยมได้รับความนิยมแบบนั้นทำให้ได้รับการเลือกตั้งเป็นครั้งที่สองได้รับได้กลับมาเป็นผู้จัดการอีกรอบอันนี้ยิ่งทำให้คุณพล โกรธ มันมีอาการเสนอ มันมีการเสนอข่าวคุณเหลี่ยมไปเยี่ยมลูกจ้าง ในเขตธุรกันดาร แล้วลูกจ้างนั่งกับพื้นโบกธงชาติไทยโอ้ย ดิฉันอยู่กับคุณพลตอนนั้นคุณพลร้องกรีดเลยค่ะและอุทานไอ้อิบอาย มากเกินไปแล้วมึง เย็นเย็นหมายถึงตัวอาจารย์ปวินนะเย็นรู้ทันที่ว่าจากนี้ไปจะต้องเกิดสงครามใหญ่ระหว่างคุณพลและคุณเหลี่ยมแล้วมันก็เกิดขึ้นจริง ค่ำวันนั้นหน้าร้อนปี สองพันห้า คุณนายปากแดง เรียกเย็นเข้าไปในห้อง อย่าลืมว่าอาจารย์ปวินนี่เขา ทำงานกระทรวงการต่างประเทศอยู่ก่อนนะครับ คุณนายปากแดงเรียกเย็นเข้าไปในห้องบอกให้เย็นโทรเรียกไอ้เจ๊ก จิกโก <coughs> มันชื่อเจ๊กไอ้จิ้มลิ้ม บอกว่าคุณนายจะเลี้ยงข้าวมัน เพื่อให้มันทำงานให้ชิ้นหนึ่ง แล้วสั่งเย็นว่าให้เตรียมเบียร์เย็นๆไว้หลังลังหนึ่งไว้รับไอ้จิ้มลิ้ม เสียเสียดายวันที่เขากินข้าวกันสองต่อสองเย็น ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปด้วย มาถูกเรียกอีกทีก็ตอนงานเลี้ยงจบแล้วโอ้ยห้องรับแขกเละเทะ เบียร์หกเต็มพื้นคุณนายปากแดงตัวเปียกไปทั้งตัวเย็นถามว่าเกิดอะไรขึ้นนางไม่ตอบ รู้แต่ว่าหลังจากวันนั้นไอ้จิ้มลิ้มมันเริ่มจัดตั้ง ขบวนการเพื่อล้มไอ้เหลี่ยม มันได้ผ้าพันคอสีฟ้า ซึ่งเป็นสีโปรดของป้าแดง เอาไปผูกที่คอ แล้วจากนั้นมันก็เริ่ม จัดการประท้วงคุณเหลี่ยมปิดเมืองโดยมันขออนุญาตคุณป้าแดง ให้ใช้สัญลักษณ์สีเหลือง และรูปภาพของคุณป้าและคุณพล เพื่อไปใช้ในการประท้วงไล่คุณเหลี่ยมนอกจากนี้ยังใช้มือของดารานักร้อง ที่คลั่งคุณพลออกมาเป็นกำลังสำคัญในการขับไล่ครั้งนี้ด้วยสาเหตุของการขับไล่มีสองประการคือการกล่าวหาว่าคุณเหลี่ยมคอร์รัปชันและการกระด้างกระเดื่องกับคุณพล ในที่สุดวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันหกไอ้จิ้มลิ้มก็ทำสำเร็จสร้างสถานการณ์ให้มีการยึดอำนาจ ทางด้าน เมียปากแดงก็ร่วมมือกับผู้ประท้วง ทางด้านผัวคือคุณพล ก็ร่วมมือกับยามทำการยึดอำนาจโดยในค่ำวันนั้น นางเปรมิกา <laughs> เรียกหัวหน้ายาม มันชื่อไอ้บัง มาพบที่บ้านคุณพลเพื่อแจ้งเรื่องการยึดอำนาจ คุณพลก็เซ็นลงนามในคำสั่งยึดอำนาจเราจึงเห็นต่อมา ที่ยามทั้งหลายออกมาประกาศยึดอำนาจทางโทรทัศน์ที่มีรูปผัวเมียและ ที่มีรูปผัวเมีย คุณพลและปากแดงอยู่ด้านหลังของคณะยึดอำนาจ ด้วย แล้วทีนี้คุณพลจะตอแหลต่อไปได้อย่างไรว่าไม่รู้ไม่เห็นกับการยึดอำนาจ แต่เรื่องไม่จบเท่านี้เพราะไอ้เหลี่ยม มันฆ่าไม่ตายและทำร้ายมันก็ มันก็ มันก็รอด จนทำให้คุณพลปวดหัว การเอา ผู้จัดการของคนใหม่ขึ้นมา มันมันชื่อเที่ยง ชื่อมันมาจากการที่มันขโมยเขาใหญ่เที่ยงทั้งลูกไปเป็นของมันคือไอ้เที่ยงมันมาเป็นผู้จัดการระยะสั้นๆก่อนที่จะเปิดให้มีการเลือกตั้งตอนนั้นไอ้เหลี่ยมมันหนีไปต่างประเทศแล้วแต่ก็ส่งคุณสมานเชฟฝีมือดีแต่ปากหมามาเป็นนอมินีทางการเมือง เดี๋ยวมาเล่าต่อค่ะพร้อมเรื่องของคุณโอเลี้ยงแต่การเลิกลาของน้องถั่วกับผัว จนทำให้หลวงตามหาโลตัสตายห่าปอลอ รูปตอนที่เย็นถูกรับเชิญไปเป็นวิทยากรแฉคุณพล เรื่องยึดอำนาจค่ะแหม รูปที่อาจารย์ปวินมาโชว์ยืนยันว่าอันนี้เป็นรูปที่ไปแฉเรื่องการยึดอำนาจคือรูปนี้ครับ แหม อาจารย์ปวิน ถ้าอย่างนั้นเขียนถึง วัดหลวงตามหาโลตัส ที่ มีทายาทออกมาเล่นละครอีกแล้ว ชื่อมหาสุธรรมนี่หน่อยไม่ได้เลย <laughs> เออ เนี่ย พูดถึงเรื่องนี้หน่อยไม่ได้เลย เอออาจารย์ปวิน เขียนต่ออีกหน่อย <laughs> อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับ เมื่อ เราไม่ทำการปรองดอง เราไม่ยอมให้ข้อขัดแย้งยุติ แล้วแถมยังไล่จับไล่เล่นงาน มนุษย์ทั้งหลายเนี่ย เขาไม่ได้กลัว ความกลัวมีทั้งนั้นแหละครับ แต่เขาก็มีวิธีการที่จะ แก้ปัญหาความกลัวแล้วก็หันมาต่อสู้ กับระบบเผด็จการไทยได้แล้วเขาก็เปิดโปง แล้วข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็เป็นข้อเท็จจริงที่เราเข้าใจได้ แล้วเขาก็เขียนวิธีการต่างๆเพื่อให้อ่านเข้าใจง่าย ที่ผมหยิบเรื่องนี้มานั้น ก็เพื่อที่จะมาสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่ผมพูดไปเมื่อวันพฤหัส เรื่อง การไม่ยุติปัญหา แล้วยังยัดเยียดข้อกล่าวหาหนึ่งหนึ่งสองได้อย่าง เสรี โดยชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องการจะปฏิรูปหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้เลย จนกระทั่งสหประชาชาติเขายอมรับไปแล้วนะครับว่าไอ้หนึ่งกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เป็นกฎหมายที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนและประเทศที่เจริญแล้วที่เขาทำงานคู่กับสหประชาชาติเขาก็รับเรื่องนี้ไป แล้วอย่างนี้วังไม่พังเหรอครับ ในสายตาโลก ท่านบอกไม่เป็นไรสายตาโลกพังไม่เป็นไรแต่ฉันอยู่ในกะลา ฉันมีอำนาจ แล้วท่านว่าไม่พังอ่ะ วันนี้เนี่ยท่านรู้ไหมว่า ศรัทธาของประชาชนที่มีต่อวังนั้นเสื่อมทรุดไปขนาดไหน ที่ผมนำเสนอนี่เพื่อให้วังได้ฟื้น พิจารณาเหตุผลดู ถ้าท่านยังชอบทำอย่างนี้ก็ทำต่อไปเถอะครับ ผมคงไม่ได้มีอำนาจวาสนาอะไรที่จะไป ไปเปลี่ยนแปลงความคิดของท่านหรือเปลี่ยนนโยบายของรัฐบาลเผด็จการ นายประยุทธ์ได้ แต่ว่าผมก็นำทำหน้าที่ ในการเก็บข้อมูลข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย เอามาเติมเต็ม ในนามของ Sunai TV Sunai แฟนคลับ และ Sunai แชนแนล สำหรับวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ท่านติดตามชมรายการสด แล้วพบกันใหม่วันจันทร์ครับสวัสดีครับ